มาจ้าฮอดแล้วจ้าทุ่งดอกหญ้า <coughs> จ้า แต่ยินบ่จ้าสีขาวเขาเรียกว่าหญ้าผมงอก <laughs> สีม่วงก็มีสีเหลืองก็มี สีเหลืองก็มีแล้วจ้า <laughs> เพิ่นว่าให้บอกเป็นน้ำแนวนะมาเบิ่งนะจ้าทุ่งทุ่งทุ่งดอกหญ้าจ้ะ ทุ่งดอกหญ้า สิมีแต่เว้าอีสานในจ้าบ่ได้เว้า ภาษากลางเนาะมาเบิ่งเด้อ เออ นี่จ้ะ มีสีขาวสีม่วงสีม่วงสีแดง มันสีมันสีเป็นธงเลยจ้ะ แต่ว่ามันจะเป็นดอกหญ้าต้นต้นตามบ่แม่นต้นสูงนี่จ้ะบ่ได้แบบสูง อ่า เอ้ยนี่จ้ะนี่จ้ะ ทุ่งดอกหญ้า
สีเหลืองก็มี นั่งทายว่าดังตัวนั่งเห็นนั่งเห็นดอกไม้นำ
อืมมันเมื่อยแล้วเด้เด้นะ <laughs>
โอ้ยถ่ายผู้เดียวดิ
เออ
ที่โยบาทา ไม่ด่า
มันจ้ะ
เอาเงินใส่
นี่จ้ะทุ่งดอกหญ้า มันต้องมาเดือนตุลา ถ้าพี่น้องสิมาก็ต้องมาเดือนตุลาด้วยจ้ะดอกมันจากสีงามดี อ้าวก็เดือนตุลาเดือนอันนี้ตอนนี้มันก็เดือน ตุลากับพฤศจิกากับดอกมันพวกงามเดือนตุลานะ ไปจ้าบาทนี้ พ่อเราจะพากระบาทในบาทนี้ แต่ว่าน้ำน้ำยังเบิดอยู่ โอ้ย ไกลเติบแล้วจ้ะจากถ้ำผาหลวงจังสิหอด <laughs> สองร้อยเมตร <laughs> โอ้ อาจ้ะ อ่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ